สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่ๆวันนี้ผมมีเหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานปีสามเก้านะครับ อ่า เหรียญนี้พิเศษด้วยนะครับบล็อกหน้าปั๊มไม่ขยื่นคือต้องบอกก่อนเลยนะครับเหรียญหลวงพ่อกวยปีสามเก้าเนี่ย บล็อกหน้าเนี่ยมีบล็อกเดียวนะครับบล็อกหลังเนี่ยจะมีสองบล็อกก็คือหลังยันกับหลังหนุมานนะครับ บล็อกหน้าเนี่ยเขาจะมีปั๊มและขยื่นนะครับขยื่นก็จะขยื่นบริเวณนี้ นะครับบริเวณนี้และปั๊มไม่ขยื่นเหรียญที่ท่านเห็นอยู่นะครับเป็นเหรียญที่ปั๊มไม่ขยื่นนะครับ อ่าเห็นไหมคือพระเนี่ยก็จะ ฟอร์มเต็มเลยนะครับเห็นไหมฟอร์มสวยปั๊มไม่ขยื่น โอเคเดี๋ยวเราไล่เรียงกันนะครับอันดับแรกนะครับใบหน้าปีสามเก้าครับพิเศษเลยนะครับ จะเป็นแบบนี้เห็นไหม นะครับ อ่า ตำหนิในพิมพ์ บริเวณตรงนี้นะครับจะมีเส้นสามขีดบริเวณตรงนี้จะมี หนึ่งเส้นนะครับ ส่วนเม็ดตรงนี้นะครับ บางบล็อกก็มีบางบล็อกก็ไม่มีนะครับ โอเคพวกนี้ของเก๊ก็ถอดติดนะแต่ก็ให้ดูเป็นเบื้องต้นนะครับ เห็นไหมครับ อ่าเห็นสามขีดตรงคอนี่ไหมครับ อ่าโอเค เห็นไหมครับยันกันปืน เอ้ยไม่ใช่ยันกันปืนสิ เออยันกันปืนนั่นแหละอะไรวะเนี่ย อ่าตรงนี้จะมีขีดนะครับเห็นไหม อ่าเห็นไหมครับเห็นไหมมีขีดตรงยันกันปืน อ่า บริเวณตรงนี้นะครับจะมีเสี้ยนพวกนี้จะเจาะลึกละเอียดแล้วนะครับของเก๊ก็ถอดไม่ติดแล้วนะครับบริเวณตรงนี้ เห็นไหมครับเห็นเสี้ยนไหม นะครับ เห็นเสี้ยนไหมครับเนี่ยอ่า เห็นไหมครับ เป็นเสี้ยนรัศมีการปั๊มนะครับ เห็นไหมเนี่ย นะครับ เห็นเสี้ยนตรงมอม้าไหมผมจะพยายามซูมๆเลยนะครับ นะครับเห็นเสี้ยนไหม อ่าบริเวณ พวกนี้ต้องมีนะครับของแท้ต้องมีนะ บริเวณแขนก็มีครับเสี้ยน เห็นไหมครับเนี่ย อ่าประมาณนี้นะครับเสี้ยน อันนี้ลึกเลยครับของเก๊ถอดไม่ติดแน่นอน ตรงซอกจีวรตรงนี้นะครับมีเสี้ยนอยู่ นะครับเสี้ยนนี่สำคัญนะพระเหรียญ เห็นไหมครับเนี่ยเห็นไหมครับเป็นลายๆทิวๆอยู่ นะครับโอเค บล็อกหลังเป็นบล็อกหนุมานครับ อ่า ตัวตัดปีสามเก้านะครับ จะมีสองตัวตัด ตัวตัดแบบแรกอะผมเอามารีวิวแล้วเมื่อหลายเดือนแล้ว แล้วก็โคจรมาถึงเหรียญนี้เป็นตัวตัดแบบที่สอง ตัวตัดแบบที่สองท่านสังเกตนะครับ ตรงนี้ จะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหมตัวตัดแบบที่สอง แล้วก็จะปิ้นข้างบน ท่านเห็นไหม ปิ้นบริเวณนี้ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ ถ้าตัวตัดแบบแรกเนี่ย จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้จะปิ้นเลย จะปิ้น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 ยันมาถึงขอบนี้เลยนะครับ นะครับ โอเค เห็นไหมตัวตัด เห็นไหมครับ จะปิ้นข้างบนหน่อยนึง แล้วก็ตรงนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้ ท่านจำนะครับ เห็นไหม ถ้าตัวตัดแบบที่สอง อ่า อันนี้เป็นตัวตัดแบบที่สอง ถ้าตัวตัดแบบแรกเนี่ย ตรงนี้จะปิ้นเลย ปิ้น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 นะครับ ก็สวยครับ บริเวณเนี้ย บริเวณเนี้ยจะมีเสี้ยนอยู่นะครับ แล้วผมจะซูมให้ดู เหรียญปีสามเก้านะครับ เมื่อประมาณสองปีที่แล้วเนี่ย ราคาก็อยู่ประมาณสี่ห้าพันครับ พอมาปีนี้ก็ หมื่นหก หมื่นเจ็ด หมื่นแปด นะครับ เหรียญที่ท่านเห็นอยู่เนี่ยผมก็ขายให้ลูกค้าไปแล้วนะครับ อ่า ท่านเห็นเสี้ยนไหม นะครับ เห็นไหม เห็นเสี้ยนไหมครับ อ่า ถ้าเป็นตัวตัดแบบที่สอง นะ ท่านมองดูอย่างนี้ ท่านพลิกมานะครับ พลิกมาปุ๊บ พลิกปุ๊บ บริเวณตรงเนี้ย จะเห็นเลยครับ จะมีขอบเป็นเหมือนลักษณะคล้ายๆขอบสตังค์นะครับ มองอย่างนี้ พลิกมานะครับ จะมีลักษณะคล้ายๆขอบสตังค์นะครับ บริเวณเนี้ย นะครับ เนี่ยเห็นไหม ลักษณะคล้ายๆขอบสตังค์นะ นะครับ อ่า ดูง่ายครับ ดูง่าย มองตรงๆแบบนี้นะครับ ดูบริเวณนี้นะครับ อ่า พลิกมาปุ๊บ เห็นไหม ตรงนี้ก็จะมีครับ คล้ายๆขอบสตังค์ นะครับ เห็นไหมครับ ดูง่าย ทำให้ดูง่ายเลยนะครับ โอเค ก็ดูตัวตัดก็ดูสองจุดนะครับ บริเวณนี้กับบริเวณนี้นะครับ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ